ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธาน Kick Off การมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้บริหารในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอโพนทอง และก็พี่น้องเกษตรกรเข้าร่วม อยู่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก ตำบลหนองใหญ่ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดโดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินทั้งหมดประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบแปด ไร่ เนื้อที่นะคะเป็นพื้นที่เขตดำเนินการปฏิรูปที่ดิน เนื้อที่ประมาณ สามแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สิบห้า อำเภอ รวม สามสิบเอ็ด โครงการ โดยประมาณกะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ไร่ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีแผนดำเนินการนะคะ แปลงเนื้อที่ปรับปรุงแก้ไขเอกสารสิทธิ์ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร มอบให้แก่เกษตรกรจำนวน สองร้อยสิบ สองร้อยสิบเจ็ด ไร่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แปลง เนื้อที่ประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่นั่นเองค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับในการทำการ Kick Off เนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
มอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรนั่นเองนะครับหลากหลายจังหวัดก็สร้างรอยยิ้มกันไปนะฮะก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับมอบในเทื่อนี้นำนะครับ